ยหอยไตเบ้า ตอนนี้เราได้หอยไทเภาที่อร่อยอันดับหนึ่งค่ะอู้หูดีใจมากอะคือแบบ
เปิดประสบการณ์ใหม่พาทุกคนไปหาหอยผีเสื้อหน้าบ้าน หอยผีเสื้อที่มีรสชาติหวานกรุบกรอบอร่อย วันนี้มาจัดให้ทุกคนดูแบบจุกๆกันไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาหอยผีเสื้อกันนะคะ วันนี้แดดร้อนมากมากแบบ
วันนี้ลงมาหาหอยตั้งแต่บ่าย 3ค่ะ เพราะว่าวันนี้น้ำแห้งเร็วมากแล้วแดดนั้นก็คือแบบสุดยอด
มีน้องหมามาหาหอยกับเราด้วยค่ะ ไป น้องเฉยหาเหรอ โอ้
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
เดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งนะคะ ย้ายไปหาฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้รู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ไปกัน อันนี้คือหอยเขาเรียกหอยอะไรนะแม่ หอยลูกปัดหอยทับทิม อันนี้คือหอยทับทิมค่ะ บริเวณที่เป็นทรายแบบนี้นี่คือหอยทับทิมหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือหอยทับทิมหมดเลยทุกคน แต่เขาจะอยู่เป็นบริเวณแบบนี้นะคะ
인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는 가슴 때문에 난 진지해요. 사랑에
ลองสังเกตนะคะ ตาของหอยผีเสื้อจะมีหยดน้ำอยู่ข้างบนนะคะ ถ้าเป็นหยดน้ำข้างบนอย่างนี้ก็คือหอยผีเสื้อแน่ๆชัวร์ๆค่ะ แล้วเราก็จะใช้เสียมหรือว่าที่ขุดนะคะ ขุดลงไปลึกๆเลยนะ เพื่อไม่ให้โดนตัวน้องหอยค่ะ
진 나 날 웃음 질 수 있게 해줘요.
นี่หอยเริ่มเปิดแล้วค่ะ เริ่มหาได้เยอะขึ้น แล้วก็หาได้ง่ายขึ้น แล้วตัวคือใหญ่มาก
조금씩 살금살금 주문을 걸고
ด้วยความที่ว่าตอนนี้น้ำมันยังไม่ลงดีนะคะ เราก็เลยต้องเดินเล่นไปก่อน ระหว่างนั้นก็มีหอยบ้างแต่ว่ามีน้อย แต่ถ้าเยอะเลยก็คือต้องรอน้ำทะเลลงเยอะเดี๋ยวน้ำทะเล
빛내. 나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는 안 돼. 그건 안 돼.
นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำทุกคน
진짜.
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือหอยผีเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหยดน้ำ เป็นน้ำที่หอยพ่นออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ที่ขุด นี่ ขุดออกมาแล้วจะอยู่อย่างนี้เลย โอ้ ตัวใหญ่นะ นี่ค่ะ แต่ว่าเปลือกน้องจะบางมากและคมมากนะคะ ระวังด้วย แม่ฮะ ตั้งแต่เด็กไหมหอยนี่ ตอนเด็กๆ ไม่มีเหรอ <laughs> ใช่ไหมฮะ เอา นี่รสชาติร้อยไหม ระหว่างหอยไต่เผากับหอยผีเสื้อ แม่ให้หอยไหนอันดับหนึ่ง
มันไต่เผาอยู่แล้ว
<laughs>
รสชาติมันหวานเหมือนกัน แต่ว่าไอ้นู่นมันใหญ่กว่า
มันไม่มีไส้ แต่หอยผีเสื้อมันมีไส้
มีไส้ แต่ว่าต้องเอาไส้ใส่
ทั้งหมดที่เราหาได้นะคะ เราก็จะไปหาน้ำทะเลนะคะ เอามาแช่น้องเอาไว้ อย่างแรกเลยที่กวางทำก็คือเอาไปล้างก่อนนะคะ เพื่อให้ทรายออกขั้นหนึ่งเลย ส่วนขั้นสองกวางก็จะตัก พอน้องมาล้างน้ำนะคะ คือเปลือกน้องสวยมากทุกคน เขาถึงได้เรียกกันว่าหอยผีเสื้อ เพราะว่าเปลือกน้องอะเหมือนปีกหอยผีเสื้อนะคะ สวยมากดูสิ โอ้โห แล้วตัวใหญ่ด้วยอะ แล้วน้องพ่นน้ำด้วย น้ำทะเลกลับไปค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้องนะคะ เอาไปแช่ 1-3 คืน หรือถ้าหิวแล้วก็คืนหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามาทำกับข้าวได้เลย จะผัดหรือจะแกง หรือจะผัดโหระพา ผัดกะเพรา ผัดผงกะหรี่ก็อร่อยนะคะทุกคน บริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือหอยหลักไก่ค่ะ หอยหลักไก่ไม่ได้ขึ้นแบบนี้มานานแล้วนะคะ ตอนแรกหันไปแวบๆ กวางก็ว่า เอ๊ะ หอยอะไรนะ พอเดินไปดูมันคือหอยหลักไก่ค่ะทุกคน คือเป็นพื้นที่ของหอยหลักไก่โดยเฉพาะ และมีแค่บริเวณตรงนั้นเท่านั้นค่ะ หอยผีเสื้อเวลาที่เราเอาน้องไปล้างนะคะ เปลือกน้องสวยจริงๆค่ะ และเหมือนเปลือกน้องสะท้อนกับแสงด้วยทุกคน สวยสมคำล่ำลือที่เขาเรียกกันว่าหอยผีเสื้อจริงๆค่ะ แล้วดูน้องตัวนี้ใหญ่เท่าฝ่ามือกวางแล้วอ่ะทุกคน คือเต็มปากเต็มคำมาก
หอยผีเสื้อจะมีลักษณะเฉพาะแบบนี้ค่ะ คือบริเวณรอบๆตัวน้องเนี่ยจะมีเป็นหยดน้ำนะคะ สังเกตได้จากการมีหยดน้ำอยู่รอบๆ เราก็จะใช้ที่ขุดค่ะ ขุดลงไปลึกๆค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้โดนตัวน้องและตัวน้องจะไม่แตกค่ะ
สวยไหมนี่ โอ้ ได้ตัวเร็ว โล เฮ้ย แม่เลย
หอยผีเสื้อจะนิยมทานกันเอาไปลวกจิ้มค่ะ
นี่ดูหยดน้ำ
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นผัดกะเพราผัดโหระพา หรือว่าผัดพริกเผาก็ได้นะคะ ชาวบ้านที่นี่จะนิยมหากันเป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเช้าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมยามว่างของชาวบ้านเลยค่ะ แต่สำหรับกวางแล้วการหาหอยคือการฮิวใจอย่างหนึ่งการที่ทำสมองให้ว่างทำใจให้โล่งและเพลิดเพลินไปกับการหาน้องหอย
เนี่ย
เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติมันทำให้จิตใจเราสงบนะคะ
นี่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  โอ้โห นี่โอ้ เพื่อนมาบอกคนนังค่ะ
เอามาเร็ว
ไม่รู้เกตถึงแล้วมั้ย เนี่ย
น้ำฟังอยู่ว่ามาคน
ใส่กันหนังค่ะ ให้
ไม่โค้งมาได้เลย โค้งมายุบชอบอ่ะ นี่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 
โอ้โห โอ้ไปถึงก็ถึงมา อัด หืม
น้ำขึ้นมาเลย
คนน้ำเลย โอ้ นี่ นี่นี่โอ้ โอ้โห ตัวเดียวแล้ว
ต้องแข่งให้ โอ้ยมันจะแตก
ก็ได้ยินมันแต่เอ้า เนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว ไหนอ่ะ โอ้
นี่ อีกอัน โอ้
ตรงนั้นเลย แต่ว่าจมดำไปเลย มันก็งัดขึ้น
มัน
ไม่ใช่
มันหยดน้ำเป็น
นี่ก็งัดเลย งัด
เออ เออ
งัด งัดขึ้น ได้เลย
สองรูแบบนี้คือหอยไทเภาค่ะทุกคน ทีแรกในคลิปกวางคิดว่าเป็นหอยผีเสื้อ เถียงกันอยู่กับแม่ค่ะ แต่ว่าเราลองดูนะคะ เดี๋ยวตอนขุดออกมาว่าจะเป็นหอยอะไร
อ๋อ ตัวใหญ่นะ กล้องเข้า ตอนนี้เราได้หอยไทเภาที่อร่อยอันดับหนึ่งค่ะ อู้หูย ดีใจมากอะ คือแบบว่าลูกโตมาก ลูกนี้ประมาณสัก 30 บาทได้มั้ง เพราะว่าตอนนี้หอยไทเภากิโลละ 850 ค่ะ คือแพงมาก ถ้าจะซื้อกินก็คือไม่ซื้อแน่นอน ก็คือหากินจากอย่างนี้ค่ะ ทุกคนตัวใหญ่มากดูดิ
ลักษณะเด่นของหอยไทเภาเขาจะเป็นสองตาติดๆกันค่ะ ซึ่งเมื่อกี้คือใช่เลยค่ะ ตอนนี้กิโลละ 850 บาทค่ะทุกคนค่ะ ถ้าหาเจอลูกสองลูกก็ปาไปลูกละ 20-30 บาทแล้วค่ะ
นี่ก็ใช่ นี่ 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 นี่ก็ใช่ค่ะ นี่ก็ใช่ มีอีกทุกคน นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ค่ะ
ส่วนของเรื่องรสชาตินะคะ ความอร่อยของหอยไทเภากวางให้อันดับหนึ่งค่ะ เนื้อเขาหวานกรุบกรอบมากค่ะ ทุกคนลองไปทานนะคะ
โอ้ นี่ก็ใช่ นั่นแหละ พุ่งไปเลยงั้น เออ ตรงนั้นได้นะ โอ้ อือหือ แม่เป้ง เออ ได้แล้ว ได้แล้ว หอยไทเภาตัวเล็ก 20 บาทเลย แต่บุก 15 บาท <laughs> นี่ ตัวเดียวเลยเหรอ โอ้ แตก โอ้ย ติดไอ้นี่มาเลย ตัวเดียวเลย โอ้ย ติดไปเลย นี่ มันการันตี ยืนยัน นอนยัน นั่งยันเลย เออ ว้าว นอนยันเลย
เวลาที่หาหอยสนุกและมันที่สุดก็คือตอนที่น้ำกำลังขึ้นค่ะ และตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มืดแล้วนะคะ แต่เราก็ยังหาสนุกกันอยู่ค่ะ และนี่คือบรรยากาศเย็นๆ ของบ้านเราค่ะ มาหาหอยด้วยกันนะ